สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR วันนี้ไปพามาชมนะครับ เป็น Suv พรีเมียมเลยดีกว่า ไซส์ใหญ่นะครับ ค่าย บี เอ็ม นะ เป็นตัว BMW X ห้า นะ ตัวนี้เป็น Gen สาม นะครับ ตัว F สิบห้า body นี้นี่แบบโหพูดเลย โอโถงกว้างขวางมาก เป็นตัวประกอบนอกนะ รถศูนย์ บี เอ็ม Thailand เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Diesel เทอร์โบนะ โอ้โห คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าครับ สำหรับสีภายนอกมาก่อนเลยนะครับ คันนี้ต้องดูว่าเป็นสีดำเดิมโรงงาน จะมีการเก็บสีมาบ้างแล้วนะ พวกฝากระโปรงต่างๆ เพราะจริงๆเลยรถไซส์ใหญ่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกสะเก็ดหินหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะ และยิ่งสีดำจะเห็นชัด แต่อันนี้คือค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าสภาพอะสวยงามเลย กระจังหน้าต่างๆ ที่เป็นครีบระบายตรงนี้โอ้โหยังแบบใส่กริปเลยนะ คือพูดได้เลยนะเป้ดูจากการดักลมของตัวชุดนี้แล้วนะ ระบบความร้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยระบายดีแน่นอนนะ เพราะว่ามองเข้าไปนี่คือแบบโล่งเลย ตัว F สิบห้า เนี่ย ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์สองดวงนะ วงแหวน แล้วก็มี daylight ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์ ถือว่าค่อนข้างสวยงาม สภาพเดิมหมด ชิ้นนี้มีซีดบ้างเล็กน้อย มันเป็นสอง layer นะ มันให้ลมสามารถผ่านได้อะเป้เชื่อว่าเขาน่าจะออกแบบเหมือนกับว่ารถสมัยใหม่นะ ดีไซน์มันเนี่ยในเรื่องของความใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม แต่เขาก็ดีไซน์เรื่องหลัก aerodynamic เรื่องของเขาเรียกว่าช่องลมให้ผ่านหรืออะไรพวกนี้ครับ น่าจะมีผลประมาณหนึ่งแม็กเดิมติดรถนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางเนี่ยต้องบอกว่าปีอ่ะด้วยปีอ่ะคือปีที่แล้วเองนะเขาเรียกว่าดอกยางก็ยังได้อยู่นะ ถามว่าเป้ว่าอีกสักหกเดือนปีนึงยังพอไหว ความนุ่มนวลยังได้อยู่สภาพโช้คต่างๆทุกอย่างสภาพดีนะ ตัวนี้ย้ำนะครับเป็น xDrive สามสิบ ดี นะ ก็คือเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Diesel ตัวนี้นะจะเป็น smart key แล้ว เรียกง่ายๆคือว่าพอรถไซส์ใหญ่เนี่ยจะเป็น smart key ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ สามารถปิดเปิดได้ทั้งหมดสะดวกสบาย คิ้วขอบต่างๆสแตนเลสยังสวยงามนะ สภาพดีหมด ไฟท้ายมีความเต็มมากนะครับ เป็นแดงขาวแบบนี้ ใช้ได้เลยถือว่ายังโอเคมากๆเลย ตัวนี้ย้ำนะเป็นตัว X ห้า แล้วก็ X ห้า ต้องบอกว่าฝาท้ายเนี่ยจะมีการเปิดถึงสอง step นะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดู คือเรียกว่าบางครั้งเปิดจากจุดนี้นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ อ่า อันนี้คือสมมุติเวลาในกรณีที่ของไม่หนักมากที่เราจะยกขึ้นไปอย่างเงี้ยก็โอเคใช่ไหมครับ แต่ถ้าในกรณีที่ของหนัก คืออาจจะต้องยกขึ้นเนี้ยไม่ต้องยกข้ามตัวขอบนี้นะครับ ก็สามารถเปิด อ่า ตัวนี้ขึ้นมา สามารถยกตรงนี้จะง่ายกว่าและสไลด์เข้าไป ในกรณีที่เราต้องขนของขนอะไรจะได้ไม่ต้องปวดหลังอะไรด้วยนะส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคเลย พอ X ห้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ารางของ rack ที่เวลายึดของสามารถล็อกของล็อกอะไรต่างๆ ตัวนี้สามารถกดทับและเลื่อนได้เลื่อนอยู่ในรางเนี้ยเขาเรียกว่าใช้ตะข่ายหรือเน็ตอะครับ เวลาล็อกของล็อกอะไรพวกนี้ครับ ยังสะอาดมากนะครับ เดี๋ยวดูของต่างๆก่อน นี่กล่องเดิม เดี๋ยวนี้จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะ ก็คือจะเป็นพื้นที่เก็บของใช้สอยกว้างพอสมควรนะ อันนี้ไว้ของไว้อะไรได้มากเลย และเป็นโช้คอัพด้วยไม่หนัก ฝาท้ายไฟฟ้านะ เยี่ยมเลย ตัวนี้ก็มีกล้องมองหลังติดตัวมาอยู่แล้วนะ เพราะไซส์รถใหญ่ขนาดนี้เขามีอยู่แล้วแน่ๆราวหลังคาถือว่าใส เชื่อว่าไม่เคยใช้จับ rack เลยดีกว่างั้นเป้ขออนุญาตสรุปสำหรับภายนอกก่อน ภายนอกเนี่ยเป้ให้สีมาสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ค่อนข้างสวยงามแล้วยางก็ยังใช้ได้อยู่นะ คือสภาพถือว่าโอเคเลย แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าขุมกำลัง สามจุดศูนย์ Diesel เป็นยังไงครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Diesel เทอร์โบนะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Diesel เทอร์โบนะที่ประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ บอกเลยตอบโจทย์มากสำหรับคนชอบความเร็วนะ และประหยัดนะบล็อกเนี้ยเด็ดสุดของ บี เอ็ม แล้วที่เป้รู้สึกว่าแบบเรียกว่าใช้ได้เลย คันนี้เช็คประวัติศูนย์ตลอดนะ ไม่ต้องกังวลเลย พอเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเป้พูดเลยว่าแบบโหขับนะตะกุยกันนี่แบบสนุกแน่นอนนะ เวลากระแทกคันเร่งนี่ตอบสนองได้ดีมากจริงๆครับโครงทุกอย่างคัสซีเดิมหมดคัสซีดีครับ ฝาน่าจะมีการถอดทำสีนะ มีครับ น่าจะมีการถอดทำสีนะ คัสซีเดิมนะครับ แก้มทุกอย่างเดิมหมด ไม่ได้ขยับเลยน็อต โอเค โอเค เยี่ยมเลย ตัวนี้น่าจะเคลมอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบกว่าแรงม้านะครับ ตัวนี้คือเรียกว่าวิ่งในระดับเครื่องยนต์ Diesel เลย งั้นเป้ขออนุญาตสรุปดีกว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์เองแล้วก็ห้องเครื่องนะ ส่วนต่างๆทั้งหมดเป้ขออนุญาตสรุปประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเดิมๆแห้งๆสวยงามนะ ถือว่า service ถึงนะ service ตลอดนะ นี่รถเพิ่งมาห้องเครื่องก็ยังเดิมๆแห้งๆอยู่ เดิมๆพื้นฐานเนี่ยดูได้เลยคราบต่างๆ สภาพเดิมหมดไม่มีคราบน้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูภายในดีกว่าครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนภายในก่อนเลยครับ ภายในเข้ามาต้องบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นรถ Suv ขนาดใหญ่ที่เข้ามาแล้วนั่งสบายมาก ผิวสัมผัสของหนังก็ยังดีนะ ทุกอย่างยังสภาพเดิมหมด พูดถึงสำหรับรถปี สองพันสิบห้า แล้วนะ ถือว่าใช้ได้เลย ยังสภาพถือว่าโอเค เดิมๆครบถ้วนหมด พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้ว มีฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วนหมดนะ ค่อนข้างเดิมแต่เป็นสภาพตามการใช้งานนะ ไม่ได้แบบโอ้โหคลิปแบบไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ขนาดนั้น ถ้าประเมินรวมๆแล้วถือว่ายังโอเคอยู่นะ ในส่วนของตัวเกจหน้าปัดเองนะครับ ไมล์หน้าปัดก็คงสไตล์ บี เอ็ม ครับ มีสัญลักษณ์บอกแล้วว่าตัวนี้เชื้อเพลิงนะครับเป็น Diesel อันนี้ก็เราต้องคำนึงนิดนึงนะ เพราะต้องบอกเลย บี เอ็ม เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเขามีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและ Diesel เนี้ยพยายามมองนิดนึงนะครับว่าเป็นน้ำมันอะไรนะครับ เชื้อเพลิงอะไร อันนี้ก็แนะนำแบบนั้น คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับประมาณแสนสองถามว่ารถปี สองพันสิบห้า กับเลขไมล์แสนสองไม่มองว่ากลางๆ ถือว่ารถใช้งาน เป็นเครื่องยนต์ Diesel ด้วยอันนี้เลยเลยมองว่าเป็นสิ่งปกติดีกว่า ไม่ได้แปลกอะไร ถัดมาในผิวคอนโซลต่างๆยังสภาพดีนะ ตัวคอนโซลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบจสีดำนะ ถัดมาด้วยวอลนัทลายไม้เข้มๆหน่อยตัดสีดำง่ายๆทั้งหมดนะผิว texture ทางด้านล่างนะครับเป็นสีครีมนะ ซึ่งมันทำให้ดูรถคันนี้มันดูสะอาด มันไล่มาทั้งแผงข้างประตูทั้งหมด แล้วก็ตัวเบาะเองด้วย ซึ่งเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่ แต่ทางด้านคนขับเองจะมีในส่วนของ memory ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆด้วย คอนโซลกลางต้องบอกแบบนี้ว่าตัวนี้ของ บี เอ็ม เองเนี่ยก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็น park ไฟฟ้า แล้วก็ออโต้โฮก็ เวลาติดไฟแดงเข้าเกียร์ไว้กดออโต้โฮไว้ให้ล็อกไว้ พอเวลาเราเหยียบคันเร่งปุ๊บมันก็ส่งต่อได้เลย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สะดวกที่เหมาะกับรถปัจจุบันนี้เลยนะ แล้วก็ในชุดนี้จะเป็นโหมดการขับขี่โหมดสปอร์ตโหมด comfort นะครับ แล้วก็ eco pro นะ มีอยู่ สาม โหมดในการใช้งานนะ ก็ถือว่า เพียงพอแล้วนะสำหรับเครื่องยนต์แบบนี้และรถไซส์ขนาดนี้นะคือจริงๆพร้อมลุยแหละแต่สปอร์ตที่ว่าก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอัตราการทดการฉีดน้ำมันหรืออะไรเงี้ยต่างๆ ให้มันวิ่งขึ้นแค่นั้นเอง ตัวนี้จะมีการลื่นไถลนะ แล้วก็มี park sensor นะครับ lane change ฝั่งถัดมานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุด iDrive ที่สามารถคุมในส่วนของหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะ ตัวหน้าจอ command ที่แบบโอ้ยค่อนข้างกว้างและดูทันสมัยแล้วนะครับ คือดูสวยขึ้นเลยมันไม่ใช่เหมือนจอช่วงแรกๆที่เป็นจอในหลุมบ้างเป็น Android อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดูสบายตาดูพรีเมียมขึ้นเยอะมาก ส่วนของชุดแอร์เองเป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับที่แยกอุณหภูมิทั้งซ้ายและขวาได้เลยนะ สะดวกสบายสำหรับคนใช้งานมาก ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องแอร์มีลมแอร์ไปทั้งด้านหลังด้วย แต่ว่าด้านหลังไม่สามารถปรับได้นะ ส่วนอื่นถือว่าฟังก์ชันครบถ้วนทั้งหมดนะ สภาพของเบาะดีกว่าผิวของเบาะสัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าทั้งข้างหน้านะ และข้างหลังถือว่าเป็นสภาพตามการใช้งาน แต่ว่ายังสะอาดแน่นอนไม่มีขาดผิวสัมผัสเดิม ถือว่ายังสวยงามนะ ภาพรวมเลยดีกว่าครับ อาจจะมีปุ่มมีร่องรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆ หรืออะไรพวกนี้ครับ ไปมองว่าภายในไปให้มาสักเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ก็ถือว่ายังสวยงามมากนะ งั้นเป้ขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น บี เอ็ม X ห้า นะ ตัว Body F สิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า สีดำเดิมโรงงานเลย กับเลขไมล์เพียงแสนสองเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นรถศูนย์ บี เอ็ม Thailand นะ ย้ำนะ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วย โอ้โห เรียกว่าสภาพสวยงามมากจริงๆนะ คันนี้เป้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับสำหรับรถ Suv Premium อย่างนี้นะ สภาพแบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้ โอ้โห น่าสนใจมากจริงครับ ขับดี เครื่องแรงนะครับ มีโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมดที่ขับสนุกอย่างแน่นอนนะ และตอนนี้นะครับเป้มีรับซื้อรถ รับรีวิวขายรถยนต์ รับเทิร์นรถ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ใครสนใจนะครับ เป้มีคำตอบดีๆ มีราคาดีๆ ให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะ ยังไงก็ตามฝากกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ Channel P TEST CAR จะพยายามผลิตคลิปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ตามใครสนใจนะ โทรตรงได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ